เปิดตัวขายไทยพร้อมส่งมอบทันที ev น้องเล็กจาก byd คาดปรับราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิม ย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก่อนงาน Motor Show หนึ่งวัน หากใครที่พอจำได้ Rewe Automotive ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ byd ในประเทศไทย ได้ประกาศราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่สอง อย่าง byd Dolphin ที่เตรียมเข้าทำตลาดในประเทศไทยออกมา ด้วยค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในรุ่น Standard Range ที่สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และเป็นราคาที่หักเงินสนับสนุนจากรัฐบาลแล้ว โดยข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดมีการยืนยันแล้วว่า Rewe Automotive พร้อมที่จะเปิดตัวและราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ และคาดว่าจะมีการปรับราคาจำหน่ายใหม่อีกครั้งในรุ่น Standard Range และอาจจะมีรุ่น Extended Range เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการทำตลาดด้วย สำหรับสเปคของ byd Dolphin รุ่น Standard Range มาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนล้อคู่หน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ทำ top speed สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถถูกจ่ายพลังงานด้วยชุดเบรกแบตเตอรี่แบบ Cell to Body ความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และระบบรีชาร์จพลังงานของรถนั้นรองรับทั้งระบบ ดี ซี และ เอ ซี สำหรับการชาร์จไฟความเร็วสูง สามารถรองรับกำลังไฟสูงสุดที่ หกสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สามสิบ นาที ส่วนการชาร์จไฟบ้าน เอ ซี นั้นรองรับที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาราว หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที และประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยเมื่อเทียบขนาดตัวรถและระยะทางการวิ่งต่อชาร์จแล้ว Dolphin จะเข้ามาชิงส่วนแบ่งของรถยนต์ไฟฟ้าในระดับรุ่นเริ่มต้นถึงระดับกลาง โดยคู่แข่งหลักในตอนนี้ก็จะเป็น Ora Good Cat ซึ่งในรุ่นเริ่มต้นของ Ora Good Cat รุ่น สี่ร้อย Tech นั้นมีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท และถ้าการปรับราคาใหม่ของ byd Dolphin เริ่มต้นที่ราว หกจุดเก้า หรือ เจ็ดแสน บาทต้นๆ ในรุ่น Standard Range เชื่อว่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่งอีกครั้งแน่นอน เช่นเดียวกับ byd Atto ทรี ที่ทำสถิติยอดขายและยอดจดทะเบียนสูงสุดติดต่อกันเป็นเวลา หก เดือนแล้วในปีนี้ และสำหรับใครที่สั่งจอง byd Dolphin ไว้ตั้งแต่ช่วงงาน Motor Show ก็เตรียมรับน้องโลมาไปขับกันได้เลย ส่วนใครที่สนใจสามารถสัมผัสและทดลองขับได้ในวันที่ หกถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลลาดพร้าว และโชว์รูม byd ทั่วประเทศ ส่วนเรื่องของราคานั้นจะมีการปรับใหม่หรือไม่ และจะถูกลงแค่ไหน เราก็ต้องมาติดตามกันต่ออีกนิดครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง หากมีการปรับราคาใหม่เป็นเริ่มต้นที่ราว หกจุดเก้า ถึง เจ็ดแสน บาทต้นๆ ในรุ่น Standard Range จะช่วยให้ byd dolphin มีความน่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ